สวัสดีค่ะ น้อง Cool Kids USA นะคะ วันนี้จะพาไปเที่ยวนอกสถานที่อีกแล้ว
Yeah.
พาไปนั่งเรือปั่นกัน ไปดูเลยค่ะ
หาหอยให้แม่หน่อย I want shell. หอย ขอหอยหน่อยหนึ่งตัวสองตัวสามตัว
ค่ะ park ที่เราจะพาไปเที่ยวนะคะ วันนี้ก็คือ Lumpond State Park นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราอยู่รัฐเดลาแวร์ USA นะคะ
You have to help pedal, Elisha.
ที่เที่ยวธรรมชาติเนี่ยก็จะมีเยอะเพราะว่า
Put your feet on, quick.
เรา อยู่ห่างจาก
Don't be lazy. Go.
วอชิงตันดีซี2ชั่วโมง แล้วก็นิวยอร์ก2ชั่วโมงประมาณนั้น ก็คือเป็นเมืองชายแดนเล็กๆนะคะ อยู่ใกล้ฟิลาเดลเฟีย
Job, Eli.
ทีเนี้ย park นี้จะมีความพิเศษคือว่าเราสามารถไป camping หรือว่าไปเล่น ziplining ไปปั่นเรือไปเล่นคายักหรือว่าไป
Hi, Emmy.
canoeing ได้นะคะ แล้วก็ลูกเราเนี่ยยังเล็กอยู่นะคะ น้องเอมิลี่พี่อไลชา ก็พาไปปั่นเรือปั่นนี่น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วค่ะ ค่าใช้จ่ายนะคะก็คือแค่ค่าเข้า park ก็ 4 เหรียญนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นคนนอกรัฐก็ 8 เหรียญ แต่ว่าค่าเรือเนี่ยถูกมากค่ะ 8 เหรียญต่อเรือต่อเกือบ2ชั่วต่อชั่วโมงมั้งคะ แล้วก็คือเราจ่ายไปแค่ วันนั้นที่เราไปเนี่ยเราจ่ายแค่ 10 เหรียญเองอะอยู่ได้ 2 ชั่วโมง ซึ่งถือว่าถูกมากๆนะคะ
It's a bunch of people watching, you know?
What's that? Where did he go?
ที่เห็นแวบๆเมื่อตะกี้นี่ก็คือ ziplining นะคะ คนก็ขึ้นไป บนต้นไม้นะคะแล้วก็
Okay, there's more coming.
ziplining ข้ามแม่น้ำนะคะไปอีกฝั่งหนึ่งนั้นเป็น โปรแกรมต่อไปค่ะที่เราจะพาลูกไป แต่ว่าตอนนี้เขายังเล็กอยู่ แต่ว่าลูกชายสนใจมาก เขาบอกว่าเขาอยากเล่นแล้ว
Who's there? Who's there? Oop.
ตรงส่วนของเรือเนี่ยนะคะก็จะเปิดเฉพาะช่วง Late Spring Summer แล้วก็ Early Fall นะคะ แล้วก็ หน้า Fall นี่
Ooh, the best one so far.
จะสวยงามมาก เราก็จะสามารถไปตกปลาได้ด้วยนะคะ โอกาสหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ลืมเราจะไปเรื่อง Fall แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะ คะสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของ
Where you going now?
safety นะคะ ที่อเมริกาทำอะไร
Who gonna be the paddle?
ความปลอดภัยก็คือสำคัญ ที่สุดทุกคนก็ต้อง
Elisha gonna
ใส่ floating นะคะ
paddle or Emily?
safety เพราะว่าถ้าตกน้ำไปยังไงก็คือลูกว่ายน้ำไม่ได้
Who's turn?
แต่ก็ไม่เป็นอะไรค่ะ ต้อง make sure นะคะ ในเรื่องตรงนี้ ค่ะ แล้วก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะว่าเราจะพาไปเที่ยวไหน
Look at Miss Emily.
หรือว่าพาทำกิจกรรมอะไรที่บ้านนะคะ
Very good, Emily.
สวัสดีค่ะ